สวัสดีชาวสิงห์ค่ะดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะคะ คุณได้ High Priestess นะคะ ส่วนเขาเป็น แปด ดาบนะคะ ก็ความสัมพันธ์ในวันนี้นะคะ คุณอาจจะมีอาการคิดมากนะคะ อาจจะมีการระแวงคนรักนะคะ กลัวว่าเขาจะมีอะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจหรือมีปัญหาอะไรหรือเปล่าที่เขาไม่ได้แชร์กับเรานะคะ เขาอาจจะทำตัวน่าสงสัยเหมือนกันในวันนี้เนาะ เพราะว่าเขาเองได้ แปด ดาบ มองว่าเขามีปัญหาส่วนตัวนะคะ ก็ถ้าอยากจะทราบว่ามีอะไรเนี่ย เมย์มองว่าควรจะคุยกันนะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก มีพลังงาน codependency อ่ะชัดเจนเลยว่าจะมีฝ่ายหนึ่งที่จับผิดอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ยังไงคุยกันนะ มีไพ่ Be assertive นะคะ แปลว่าอยากให้คุณมีความมั่นใจนะคะว่าคุณเนี่ยคู่ควรกับความรักที่ดี แล้วก็คนรักของคุณเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นแง่ลบเพียงแต่ว่าในวันนี้พลังงานส่วนตัวชีวิตเขาเนี่ยอาจจะมีปัญหานะคะ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยดูห่างๆไปนะ